วิธีต้มไข่ให้ร่อนทุกลูกเพื่อทำพะโล้นะคะ น้ำตาลหนึ่งช้อน ชานะคะ แล้วก็เกลือนิดหน่อยนะคะ เปิดไฟต้มน้ำร้อนก่อนนะคะ ใส่ตะแกรงหรือผ้าหรืออะไรก็ได้นะคะ ลงไปในหม้อแบบนั้น พอน้ำเดือดแบบนี้แล้วก็ เอาเอายกออกไปวางที่อื่นก่อน แล้วก็ใส่ไข่ลงไป ใส่ไข่ลงไปนะคะ ใส่ไข่ลงไป ต้มแปดลูกนะคะแปดลูก นี่เลย แล้วก็ลดไฟต่ำลง ตั้งเวลาต้มสิบนาทีค่ะ สิบนาทีผ่านไปนะคะ ก็ปิดไฟ ใส่น้ำเย็นเฉียบ ทีนี้ก่อนจะเอาไข่ลงไปนะคะ ก็ตีให้มันแตกหนึ่งที่ก่อนอย่างนี้นะคะ อย่างนี้ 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 แล้วก็ปล่อยทิ้งไว้พักหนึ่ง เห็นไหมคะ จะมีรอยร้าวของไข่อยู่นิดนิดนิดนะคะ ปล่อยไว้พักหนึ่ง น้ำในก๊อกของประเทศสวีเดนนะคะ จะเย็นเฉียบประมาณน้ำน้ำน้ำแข็งบ้านเราเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ แช่ไว้พักหนึ่งแล้วใช่ไหมคะ ก็ปอกเลยนะคะ เห็นไหมคะ มันปอกง่ายมากเลยนะคะ ปอกง่ายป๊ะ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 เลยนะคะ เพราะความเย็นมันเข้าไปอยู่ในในไข่นะคะ จากจุดที่เราแกะเอาไว้นะคะ ทีนี้เราก็แค่ เพราะนี่เออกระเทาะมันแรงเกินไป <laughs> มันเลยบุบเข้าไปนะคะ แต่จริงๆแล้วเห็นไหมคะ มันปอกง่ายมากเลยนะคะ ปอก คือแบบ สุดยอดเลย นะคะ ไม่มีการติดแม้แต่นิดเดียว นะคะ เห็นไหมคะ เยี่ยมมาก ทีนี้มาดูกันเลยปอกเรียบร้อยแล้ว ทีนี้ตอนเอจุดที่ป้า Winnie เอกระเทาะใช่ไหมคะ มันก็ไม่ไม่เสียนะคะ ทุกคน มันก็บุ๋มไปแบบนั้นนะคะ ก็คือถ้าเราจะให้มันกลมเนี้ยบก็คือกระเทาะเบาๆนะคะ นี่ป้า Winnie กระเทาะแรงไปหน่อยนะคะ เยี่ยมมากเลยนะคะ วิธีต้มไข่ให้ร่อนนะคะ